พามาชมความหล่อของเจ้า Mu X นะคะ ทั้ง 2 รุ่นนะคะ Mu X RS ด้านขวามือค่ะ สีใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะ Elegant นะคะ สีขาวนะคันนี้เตรียมจะส่งมอบคุณลูกค้าแล้วนะคะ วันนี้เห็นว่าโอกาสดีไหนๆก็รถมาจอดคู่กันแล้วนะคะ เลยให้ดูbody ภายนอกก่อนนะว่า เป็นยังไงบ้างความต่างเห็นไหมจะบอกว่าตัวรถ body ตัวรถเนี่ยเหมือนเหมือนกันเท่ากันใช่ไหมคะ แต่ที่ต่างคือฟังก์ชันแล้วก็ลูกเล่นด้านหน้านะคะ มีตรงไหนที่ต่างไปบ้างเดี๋ยวเลชี้ให้ดูแต่ละจุดเลยเนาะว่าต่างกันตรงไหนยังไงบ้างแต่จริงๆเรื่องฟังก์ชันอะเทียบไม่ได้อยู่แล้ว RS เขาที่สุดอยู่แล้วมีกล้องรอบคันอะไรมาด้วยเนาะอย่างกระจังหน้าตัว Elegant นะคะ ตัวนี้เป็น Dynamic นะคะแบบนี้เนาะกระจังหน้าดีไซน์นี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัว RS เนี่ยจะเป็น Black Diamond Grille เป็น Black Diamond Grille แบบนี้นะคะ แต่นี้เป็น Dynamic Blade แบบนี้ก็จะตัวไฟหน้าเป็น Dynamic Blade แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าที่เห็นไหมคะ นี่ดีไซน์ตรงนี้ Air Curtain ตัวช่องตรงนี้เรามีมาให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็น LED ให้เหมือนกันแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ ลักษณะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ fighter jet ให้นะคะ ต่างกันแค่ตัวสีรถ ตัวไหนสีไหนก็จะต่างกันไปอย่างอันนี้เป็นขาวดำเนาะ เป็นดำแบบเงาๆนะคะ แล้วก็ตัวนู้นเห็นไหมคะ จะเป็นแบบออกเทาๆเนาะ เพราะว่าตัวรถเขาเป็นสีเทาคุณลูกค้าค่ะ ตัวไฟหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ มีไฟหน้า LED bi-beam นะคะ แล้วก็ Follow Me Home มีให้นะคะตัวนี้เนาะ ฝากระโปรงดีไซน์ใหม่นะคะ โลโก้แบบใหม่ หน้าตาเปลี่ยนไปนะคะ หล่อขึ้นนะคะ แต่คนละสไตล์แล้วแต่ชอบนะ ใครอาจจะชอบ RS หรือว่า Elegant หรือว่าชอบ RS แต่ว่างบเท่า Elegant ก็เลือกเอาที่เราไหวนะคะ เอาที่เราไหวก่อนเนาะ อย่าเพิ่งเกินงบของเราไปนะคะ หลังคาด้านบนค่ะ ด้านขวานะคะ Elegant จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมด แต่ว่า RS นะคะ จะเป็นสีดำมาให้แล้วจากโรงงานเลยลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อ Elegant แล้วอยากจะ wrap เพิ่มก็ทำได้นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัว Elegant จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว RS จะเป็นสี Gloss Black ดำๆเงาๆแบบนั้นเลยนะคะ เห็นซุ้มล้อไหมคะRS จะมีซุ้มล้อมาให้นะคะ นี่เลยความแตกต่าง แต่ว่า Elegant จะไม่มีซุ้มล้อมาให้นะคะ เป็นแบบนี้เนาะล้อ Elegant จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะดีไซน์แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว RS เขาจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะคะ นี่คือความต่าง แต่ว่าแค่ตัว Elegant เนี่ยไม่สามารถสตาร์ทรถจากข้างนอกได้ แล้วก็ RS เนี่ยเขาจะมีกล้องรอบคันก็จะมองเห็นตรงนี้ อ่ะ นี่คือด้านหน้าความหล่อของทั้งสองคัน คล้ายๆ เลยลูกพี่ลูกน้องคลานตามกันมานะคะ เดี๋ยวเลยพาดูฟังก์ชันของ Elegant หน่อย เพราะ Elegant ก็มี Security System สัญญาณการขโมยมาให้แล้วนะสำหรับตัวนี้ Blind Spot มีมาให้แล้วนะ เตือนให้แต่ไม่ได้ดึงพวงมาลัยกลับให้เหมือนกับตัว RS นะคะ แต่ก็มีเตือนให้นะ ประตูกุญแจเป็น keyless นะคะ ตัวนี้เนาะดูความหรูหราข้างในนะคะแบบ Luxury Modern นะคะ สีน้ำตาล สี brown ใหม่นะคะ Toffee Brown แบบนี้นะคะ ยังคงข้อดีของเขาก็คือเบาะระบายความร้อนเนี่ย เรายังคงคุณภาพเรื่องนี้ให้แต่เราแค่เปลี่ยนลูกเล่นตัวลายให้นะคะ ให้มีรูระบายเยอะมากขึ้น เดินเส้นแบบใหม่ขึ้น แต่เบาะตัวนี้ก็ยังเป็นปรับไฟฟ้าให้นะอ่ะมีลูกเล่นเพิ่มเติมมานะคะ นี่เลย สี Toffee Brown ตัดกับตัวน้ำตาลเงาเงานะคะ แล้วก็เป็น piano black นะคะ สลับกันประมาณนี้ดีไซน์ประมาณนี้เลยนะคะ กระจกอย่างที่บอกเนาะปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าให้สำหรับ Elegant ตัวนี้เป็นล็อกกระจก ตัวนี้เป็นปลดล็อกประตู central lock หรือว่า เติมน้ำมันก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้ให้นะคะ เป็นไงคะ ดีไซน์ความหรูๆ modern เหมือนเผื่อใครแบบว่าชอบสไตล์นี้แต่อยากได้ฟังก์ชันที่ท็อปขึ้นเนี่ย ก็แนะนำเป็น Ultimate แต่ถ้าไม่ได้เน้นตัวกล้อง ADAS ก็ Elegant นะคะ ก็ถือว่าฟังก์ชันภายในเนี่ยหรูหราเลยนะ ถ่ายรูปออกมาเหมือนตัว Ultimate เลย คล้ายๆกันต่างแค่ว่าฟังก์ชันความแบบปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบหุ้มหนังนะคะคล้ายๆ Ultimate นะ ไม่ใช่คล้ายๆ RS นะคนละแบบ แล้วก็ตัวนี้มีตัวล็อกความเร็วมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ได้สามารถแบบตัวจับคันหน้าเหมือนไม่ได้มีตัว ADAS ที่ช่วยจับคันหน้าไปจนถึงจุดหยุดนิ่งอะไม่มีนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะแอร์ด้านหลังกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตึกเข้าไปหรือว่าประตูหลังกดตรงนี้ได้หรือว่าจะปิดก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านบนนะคะ ก็หรูหรานะคะ เพราะว่าเขาตัดเป็นโทนสองสีนะคะ Toffee Brown แล้วก็ตัวสีดำดำๆเทาๆ แล้วก็เดินด้ายสีเทาแบบนี้นะคะ ตัวหน้าจอค่ะให้มา 9 นิ้วนะคะ จอ 9 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะแอร์นี่เป็น Dual Zone แยกอิสระความเย็นให้นะคะ นี่เลยความหรูหราของตัวหัวเกียร์นะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed คุณลูกค้าขาสามารถปรับลูกเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะ ดึง ปัดขวาปัดมาหาเข้าตัวพูดผิดปัดมาหาเข้าตัวนะคะ แล้วก็สามารถปรับลูกเล่น turn เกียร์ได้เลยนะคะสำหรับกรณีจะขึ้นเขาจะเที่ยวเนาะตัวนี้มีตัวลงทางลาดชันตัวกันลื่นไถลระบบ ABS Airbag อะไรมีมาให้หมดนะคะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะคะ สลับสีเห็นไหมสีน้ำตาล สลับกับตัว piano black ตัดด้วยสีเงินโอ้โหมีมิติมากขึ้นนะคะ ในส่วนของที่วางแก้วมีมาให้ขนาดเท่ากัน แต่ว่าเบาะฝั่งคนผู้โดยสารบอกก่อนว่าไม่ได้ปรับไฟฟ้านะคะต้องแจ้งให้ทราบก่อนเนาะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะ ด้วยความที่เขาเป็นสีเบจเนาะมันก็จะทำให้ดูตัวรถมิติกว้างขึ้น ดูไม่อึดอัดไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ทึบแล้วมันดูสว่าง แต่ถ้าเป็น RS เนี่ยเขาจะเป็นแบบทรงสปอร์ตมันก็จะมีดำๆประมาณนั้นนะคะ นี่ข้อดีของตัวรถครอบครัวอยู่แล้วเนาะนั่งได้เยอะนะคะ นั่งได้7ที่นั่งเลยวางของก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ วางถ้าผู้โดยสารแถวกลางไม่ได้นั่งจะพับมาวางของหรือว่าปูปิกนิกไปเที่ยวแคมปิ้งก็คือได้เลยนะคะ พับลงมาได้หรือว่าจะเอนนั่งแบบนอนๆสบายๆก็ผู้ feel ผู้บริหารก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นลงก็ไม่ยากค่ะปุ๊บปั๊บขึ้นมา ก็ตรงนี้เลยสามารถขึ้น 1 2 3 step นั่งได้เลยข้างใน ตัวแอร์หลังมีมาให้ทุกจุดนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อน เพราะว่านี่เลยเห็นไหมคะ ระบบแอร์เรามีให้เต็มดีไซน์ที่เปลี่ยนไปเลยนะคะสำหรับด้านหลังเห็นความหล่อไหมคะคุณลูกค้าคะ ต่างจากรุ่นเดิมเลย เหมือนลูกค้าติดสเกิร์ตอะไรมาเพิ่มเติมแต่เปล่า เราแต่งมาให้จากโรงงานแล้ว มีวัสดุที่เหมือนคล้ายๆ สี piano black อยู่ตรงนี้เดินเส้นยาวๆให้นะคะ ไม่โล้นแล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นเก่าลูกค้าจะรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยมันดูโล้นๆโลโก้มันดูใหญ่ๆ มันดูแบบแปลกๆเลยไปติดสเกิร์ตเพิ่มใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะ มีมาให้แล้วดูแบบหล่อขึ้นนะคะ สวยขึ้นหล่อขึ้นแล้วนะคะ ประตูหลังก็เป็น Smart Tailgate นะคะ เปิดปิดได้ 4 แบบนะคะ จากกุญแจก็ได้ step sensor ก็ได้ ด้านหน้ารถก็กดได้ แล้วก็ด้านหลังรถก็กดได้นะคะ นี่หนึ่งทีอ่ะไฟฟ้าง่ายๆ แต่ไม่ต้องกลัวนะจริงๆอ่ะตัว Active อะค่ะ ลูกค้าชอบคิดว่าตัว Active มันจะแบบพอไม่ใช่ไฟฟ้ามันจะหนักไหมไม่นะ เพราะว่าตัว Active เนี่ยเขาก็ทำตัวซับโช้คมาให้ ซึ่งมันก็เมื่อวานเลยทำรีวิวไปก็เปิดปิดสะดวกง่ายอยู่นะ ไม่ได้ยากเกินไปใช้มือเดียวก็ได้อยู่นะคะ ด้านหลังก็เก็บของได้สบายเลยค่ะ นี่เลยปุ๊บปุ๊บวางลงส่วนมากเลยว่าวางรองเท้านะ แล้วแต่คนสะดวกวางร่มก็ได้วางรองเท้าก็ได้ แล้วแต่การใช้งานนะคะ ไฟมีให้ตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้นะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอยู่ด้านขวาตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้เลย มีไม่ให้นะ มีไปให้ทุกคันค่ะ ยางอะไหล่ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็นี่เลย ยางอะไหล่นะคะ จะเป็นล้อกระทะหมดแล้วทุกรุ่นคุณลูกค้าค่ะ ต่อให้ซื้อรุ่นท็อปก็ได้เป็นล้อกระทะนะคะ เพราะว่าในส่วนของยางอะไหล่แล้วก็เหมือนแบบป้องกันการสูญหายด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้คนก็มีเอาไปขายกันเนาะ แล้วก็เป็นกระทะให้เพื่อสามารถใช้งานได้ไปก่อนระหว่างที่เกิดเหตุจริง ๆ ประมาณนี้นะคะ นี่คือด้านหลังของตัว m i X Elegant นะคะ m i X The Next Peak ตัวใหม่ล่าสุด ปิดกันเลยปุ๊บอ่ะด้านท้ายเขาหน่อยเห็นไหมคะ ตัวด้านท้ายเขาจะเหมือนกันเลยนะคะ ให้ดูดีไซน์ แต่ว่าที่ต่างเห็นสีไหมคะ ด้านหลังของ Elegant จะเป็นดำใช่ไหมดำดำล้วนๆหน่อยใช่ไหมคะ แต่พอเป็นตัวนี้ปุ๊บนะเขาจะมีความแบบสีเทาสลับดำนะคะเซนเซอร์จะต่างกันคือ RS มี RS ตรงนี้เลยนะคะ RS มีกล้องรอบคันที่แน่ๆ ให้ดูระหว่าง 2 รุ่นนะคะใน m i X ราคาเท่านี้อ่ะแล้วก็ RS ราคาเท่านี้นะคะ RS จะมีให้เครื่อง 3,000 ทั้ง 2 แบบ แต่ว่าเป็นขับ 2 กับ 4 เนาะ แต่ Elegant จะมีเครื่อง 1.9 แล้วก็เครื่อง 3,000 ราคาประมาณนี้นะคะ ใครสนใจยังไงงบดาวน์เท่าไหร่ยังไงปรึกษาเซลเลได้เลย ยินดีบริการทุกระดับประทับใจ อยู่ที่ไหนก็เรากับเซลเลได้นะคะ ส่งมอบกันทั่วประเทศ ดอกเบี้ยถูกสุดต้องดาวน์ 25-30%ขึ้นไปและส่ง 4 ปี ถึงจะดอกเบี้ยถูกที่สุด หรือว่าถูกที่สุดเลยที่สุดเลยนะคือซื้อสดค่ะ ดอกเบี้ยถูกแน่นอนเพราะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยให้ใครนะคะ ตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ